อันนี้ลองพูดสิ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ลอง
สวัสดีค่ะ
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 พูด
เอ้าจะขำทำไมล่ะ
ตลกอ่ะนี่ขนาดยังไม่เอาจริงแล้วทำให้ตลกคนมองดูก็
อืม
ตลกกับเพื่อนสาว อันนี้ขนาดขำๆตายเนี่ย ค่ะวันนี้พามาเดินในสวนนะคะ วันนี้ก็มากับเพื่อนสาวเอายังไม่เลิกแชทอีก
สวัสดีค่ะ เอ้าทำงานอยู่ลูกคิวแม่ไม่ค่อยว่าง
ตลก ตลกอะแก
เอ้า อัดหรือยัง
อัดแล้วตลกดี
เอออัดแล้วเหรออ่ะไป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 
ตลกอะขำ
โอเค โอ้ยกำลังคุยกับเพื่อนอยู่เรื่องเรือสำรงสำราญก็จะจัดทริป
โอ้ยเดี๋ยวค่อยคุย
เอออ่ะไปไป แบบนี้แหละ
อ่ะ วันนี้มา ตลก ตลกเอาใหม่
ดูทำเอ้า
อ่ะ ดูเป็นธรรมชาติ
อะไร ไม่ก็ไม่ต้องเดินดัดก็ได้ไหมก็เออทำไมต้องเดินบิดขนาดนั้นน่ะมันไม่ได้เห็นน่ะมันเห็นแต่หน้า
ตลก โอเคโอเค วันนี้มาเดินในสวนกับเพื่อนสาวนะคะสวนชื่ออะไรคะเพื่อนสาว
Großer Garten
นี่ก็เวอร์เกินน่ากลัว
Großer Garten ค่ะ
เออธรรมชาติสิ
ก็ธรรมชาติก็ต้องเมาธรรมชาติของกระเทยมันก็ต้องดัดลิดอย่างนี้เหรอ
วันนี้อากาศดีหนาวมากเลยนะเนี่ยอากาศดีหนาวมากเลยนะเนี่ย
ดูผู้ชายค่ะส่อง
คุณผู้ชมดู จะส่องผู้ชายให้ดูผู้ชายเขาวิ่งมานะคะผู้กำลังวิ่งมาค่ะคุณผู้ชมตามคอนเซปต์รายการเราโอ้ยดูสิคะ
ดูผู้ก่อน อืม
โอ้ยตายแล้วผู้ชาย โอ้ยตายแล้วแม
นั่งลงไปสวยนะ
่ โอ้ยคุณผู้ชมสวยมากเลยดอกไม้ คุณผู้ชมดูสิคะ
เขาเรียกว่าดอกอะไรอ่ะ
โอ้ยเพื่อนไม่รู้เดี๋ยวเพื่อนแปะไว้หน้าวิดีโอค่ะ
<laughs>
จำชื่อไม่ได้แล้ว
แต่จำชื่อไม่ได้
ชื่อคุกครุสอะไรเนี่ยแหละค่ะ
เออ
เออนี่ซูมเข้าไปเลย
ดอกผักกูดเออดอกคูคูด
ดอกคุกครุสอะไรเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวไปแปะไว้หน้าคลิปนะคะเออ
<laughs> เดินมา
ว้ายคุณผู้ชมดูยีราฟสิคะเนี่ยอย่างเงี้ยน่ะ
นางมาเบกูซุ่ง
เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม
อืม
มันอาจ
อุ๊ยนางตกใจฮัลโหลนางไปเลยนางได้ยินเสียงตุ๊ด
โอ้ยดูสิ
เธอไหม
ว้ายดูยีราฟสิคะ โอ้เลย
ตั้ง3-4 ตัวอุ๊ยมีมาลายด้วยนะแก
อุ้ยมันจะเยกันแล้วแม่ ไม่ใช่มันจะเยกันแล้วเหรอ
<laughs> เปล่าเขากำลังตกลงราคาอยู่
น่ากลัว
<laughs>
เออเลิศ
เออ
เนี่ยเราตั้งใจจะมา หาผู้ชายหล่อๆไทยนะคะแต่ยังไม่ค่อยเจอเลยค่ะคุณแม่
ใจเย็นๆลูก
เออช่วงนี้เป็นไงโคโรนานี่เดี๋ยววันจันทร์นี่เขาก็กดใหม่แล้วนะคะ
กฎหมายเรื่อง
อ้าวก็เดี๋ยวร้านค้าก็เปิดได้แล้วแต่คุณก็ต้องนัดทำการนัดหมาย
ทำเทมีนอีกเหรอ
ใช่ทำทมีนเดี๋ยวใหม่ก็จะทำทมีนนะอ่ะ อันนี้พระราชวังตรงกลางสวนนะคะ
เขาเรียกว่าพระราชวังอะไรคะ
ไม่มีชื่อค่ะเท่าที่รู้นะคะ
<laughs>
<laughs> ก็เรียกว่าวังเฉยๆนะคะ
พระราชวังอ๋อ
เออ
เขาไม่เรียกว่าพระราชวัง Großer Garten อย่างนี้เหรอ
ไม่น่าจะใช่นะคะอุ้ยผู้ชายแม่
เหรอ อ๋อทำไม เห็นหรือเปล่า
อุ้ยซูมไม่ทันเลยค่ะ
ซูมทำไมทำไมไม่กลับไปกลับกล้อง
โอ๊ยกลับกล้องไม่เอาเดี๋ยวเขารู้แม่เดี๋ยวเขาฟ้อง
ฟ้องอะไรรู้คุณแม่นะเขาไม่กล้าฟ้องเราหรอก
อุ้ยนี่ไงคุณพ่อดูสิคุณพ่อ
เพราะดูดี
เดี๋ยวจะพาไปดูคุณพ่อนะเพื่อนๆ
แอปเดินฝั่งนู้นแกแอปเดินฝั่งนู้นเออ
เดี๋ยวเขารู้มันใกล้เกิน
ไม่เราก็ถือกล้องไปก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็
เออเดี๋ยวซูมอุ้ยคุณพ่อดูเป้าคุณพ่อสิ
อุ๊ยตายแล้วแม่ จะมาดูแต่ก้มเป้าอะไรก็ไม่รู้
เออ
โอ้พ่อก็ตุงอยู่นะ
เหรอเออ
ตุงอยู่ได้อยู่
คุณพ่อจะรู้ไหมว่าเราแอบถ่ายเขา
เขาไม่รู้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้พูดภาษาได้ เขาอาจจะรู้ซะด้วยซ้ำแต่เขาก็ทำเป็นไม่รู้เดี๋ยวเขาได้ออกช่องเราเขาก็แบบว่าอ้าวเนี่ยมีคนมาแอบทงแอบถ่ายฉันด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ อุ้ยน้องขี่จักรยานมา
น้องค่ะ
โอ้ my god อุ้ยคุณผู้ชมเห็นไหมน้องน่ารักมากเลยอ่ะ
โอ้ย น้องยิ้มให้แม่ด้วย
อุ้ยตายแล้วเหรอคุณวังนะวังสมัยก่อน
เออถ่ายเขา มาในกล้องสวยนะ
กษัตริย์เนี่ยเขาเอาไว้ใช้ล่าสัตว์เนาะมันเป็นวังที่เขาไว้ใช้ล่าสัตว์
เป็นที่พัก
ไม่ใช่เป็นที่พักก็พักด้วยบางทีล่ะเออทั้งที่ในเมืองมันก็ไม่อยู่ไกลมากแต่เขาก็เอาสร้างไว้ล่าสัตว์สมัยก่อนมันก็เป็นป่ามันก็ล่ากวางล่าอะไรพวกนี้เนาะ
เอาแบบบรรยากาศเหรอคะ
เออค่ะแต่เนี่ยมัน อันนี้เขาเพิ่งสร้างใหม่มันพังสงครามโลกครั้งที่สองเนาะในห้องข้างในเนี่ยมันพังหมดเลยเนาะแต่ว่าอีตรง ภาษาเดอร์ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอีตรงอ่ะ ข้างหน้าเนี่ยเออมันยังอยู่แต่ข้างในนี่พังไปนะ
อ๋อข้างในพังก็คือเห็นเฉพาะข้างหน้า
ข้างในพัง ใช่ข้างในพังเห็นเฉพาะข้างหน้าภาษาเด้อ
ก็ไปสิก็พูดไปสิก็แนะนำไปแล้วเดี๋ยวด้านแล้ว
เออ
เขาเปิดให้เข้าหรือเปล่าคะคุณ
เขาเปิดให้เข้าบางทีก็มีแบบว่าเป็นนิทรรศการอะไรเงี้ยค่ะเขาค่อยเปิดให้เข้าอยู่
อ๋อ ช่วงหน้าร้อนเขาเปิดหรือเปล่าเป็น
เออ
beer garden หรือเปล่า
ไม่มีมันจะเป็นเฉพาะบางทีเป็นคอนเสิร์ตเป็นนิทรรศการนะคะเขาจะเปิดให้คนเข้าค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็เขาเรียกว่าอะไรล่ะภาษาไทย
อะไร
บึง ทะเลสาบเหรอไม่ใช่นะ
ไม่เขาก็เรียกไอ้นั่นไง
เขาเรียกเป็นอะไรเป็น <laughs> บ่อน้ำเออบ่อน้ำ
เรียกบ่อน้ำ เขาสร้างมามัน
บ่อน้ำอยู่หน้าวัง
ปกติมันเป็นน้ำพุหรือเปล่ามันไม่ใช่น้ำพุนะ
นี่บ่อน้ำ
ไม่มี
เออ
เป็นบ่อน้ำเฉยๆ เขาทำไว้เอาแบบว่าเอาฮวงจุ้ย
บ่อน้ำ เออทำไมเอาหงซุยนี่นะคะบ่อน้ำนี่ก็ บริเวณพระราชวังเห็นไหมเออเลิศดูบรรยากาศสิ
เราก็คือเก่งดูบรรยากาศ
เออสวยมากเลยนะคะ
ไม่แล้วมันก็จะมี beer garden อยู่ด้านนี้
เหรอ
เออ
เออเห็นได้ไหมแม่เออ
อืม
สวยอุ้ยเห็นอยู่นะแม่เมื่อกี้น่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออได้ พวกเรานี่จะไหลมาก
ปิดไว้ ปิดไว้ทีนี้เออปิดไว้ เราซื้อเครื่องดื่มค่ะ
โอเคนี่ดูเห็นไหมคะเขาแถวเราซื้อเครื่องดื่ม
ก็จะมีเนี่ย
ขนาดเขาห้ามขายเหล้านะเขาขายได้แต่ต้อง
มีแอลกอฮอล์
ภาชนะต้องปิดอย่างดีเนาะ นี่เขาถึงให้เปิดขายได้นะคะผู้ชม
แล้วเราก็รอ
อย่า
ตั้ง
ดังก็เชิญเห็นไหมคะ
แล้วก็รอคิวค่ะ
อันนี้ภาษาดอยเขาเรียกว่าอะไรคะเพื่อนสาวอย่างนี้นะเขาเรียกว่าอะไร
อะไร เชิญค่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
กาเชน
Biergarten เนาะดูสิบรรยากาศ
อย่าเพิ่งเดินไปใกล้ป้าเดี๋ยวป้าจะด่าเอานะจ๊ะหนู อัพตันด้วย
ค่ะ โอเลิศ Abstand ก็แบบว่าต้องเว้นระยะห่างนะคะคุณผู้ชม
เออแปลไปด้วยหน่อย
เลิศ
มีคำไหนคำศัพท์แบบว่าที่จำง่ายๆไม่ค่อยยุ่งยากก็แปะไว้ให้เขาหน่อย
โอเคเดี๋ยวแปะไว้ให้ค่ะ
เออแปะเผื่อกูด้วยแหละบางทีกูก็อ่านไม่ออก
<laughs> นี่นะคะ สั่งอาหารอันดับ1สั่งเครื่องดื่มอันดับ2แล้วก็อันดับ3จ่ายรวมทีเดียวโอเค อุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ Hunde Kaffee
VIP
คาเฟ่สำหรับสุนัขเนาะ
นะสำหรับสุนัขนะ
Hunde แปลว่าหมาอ่ะเพื่อนสาวไปลองเลียสิคะเขามีไว้ให้เพื่อนสาว
มาเดี๋ยวฉันจับกล้องให้เดี๋ยวแกลงไปเลีย เอาผู้ชมจะได้เห็นชัดๆมาค่ะ
ค่ะอ่ะ
สวัสดีค่ะ
รับอะไรดีคะ
อัพพิวส์
Ich hätte gern ein Glühwein Weiß เธออะไร
Und ich hätte gern Klösterisse.
เพื่อนเธอเพื่อน อ๋อได้มุมนั่งแล้วค่ะเพื่อนๆเลิศมากเก้าอี้ทำจากต้นไม้ นะคะ
ต้นไม้ที่มันตายแล้วเขาตัดออก
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะดื่มว้ายเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยนี่มันก็แอลกอฮอล์ frei เนาะ
ใช่ใช่
ไม่ได้มีแอลกอฮอล์อันนี้มันก็น้ำน้ำองุ่นเฉยๆเนาะ
น้ำองุ่นร้อน
น้ำองุ่นร้อนเราไม่
กรือไวน์ โรสค่ะ
Prost ภาษาดอยต้องพูด Prost พูดว่าอะไรคะเพื่อนสาว
โรสค่ะ
Prost แล้วแม่
เขามาจากอะไรน่ะ
โอ๊ยตายแล้วแม่ผู้ชาย โอ๊ย ดีขึ้นนะแก
อืม
โอ๊ยแม่ผู้ชายแต่เห็นจากข้างหลังอ่ะ
นั่นแหละ หนุ่มๆหนุ่มๆนักดับเพลิงเขามาวิ่งกันค่ะ
ข้างหลังมีอีกไหมโอ้ไม่มีละจ้ะ โอ้ยแต่เห็นจากข้างหลัง
ไปทางนู้นซ้ายมือนุ่นหนุ่มๆนุ่น
ว้ายตายแล้วตายแล้ว
เอ้า จะมาหาสาระอะไรลูก
โอ๊ยตายแล้วแม่ข้างหน้านี่อะไรอ่ะ
กูบ่าวเด็กน้อยลูก
ว้ายตายแล้วผู้บ่าว
ตายแล้วน้องเข้ามาทำอะไรอ๋อ
ว้ายผู้ชาย เด็กน้อย โอ๊ยตายไม่กล้าเอียงมากเดี๋ยวเขารู้
ก็แอปแทนแบบนี้ไงแทน
ไม่เอาเดี๋ยวก็รู้มึงอย่าดันกูสิ
แบบว่า โอ้ได้เลยแหละ
อุ้ยตายวิวสวยมากเลยอะแก โอ้ยตายแล้ว โอ้ยแม่นี่อะไรเนี่ย อันนี้โรงละครเหรอ ไม่อันนี้โรงละครนะไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
Theater เป็น
เป็นอะไรล่ะ
ที่แสดงคอนเสิร์ต
เออแบบเป็นคอนภาษาไทยเรียกว่าอะไรวะ
คอนเสิร์ตกลางแจ้ง
คอนเสิร์ตกลางแจ้งเนาะเป็นอะไรใช่คอนเสิร์ตเหรอเขาเรียกคอนเสิร์ตเหรอเวทีสิ
คอนเสิร์ต เวที
เวทีกลางแจ้งเนาะคุณผู้ชม โอ้ยผู้ชายไม่หล่อไม่เอา เวทีกลางแจ้งไป <laughs> โอ้ยเพื่อนๆเรากำลังกลับแล้วนะคะ
ทำไมต้องขายอ่ะขนาดนั้นล่ะคะ
โอเคนี่กำลังมายืนรอรถเมล์
เออไปสอนวิธีดูป้ายรถเมล์หน่อยอ๋อนี่ไง
โอเค
วันนี้วันเสาร์ Sonnabend ก็คือ 10 โมงถึง 19:27ก็อยู่ประมาณนี้แหละ10
อันนี้มันกี่โมงคะ
ถึง 19 นาฬิกา
อันนี้มัน 2:52
ก็ 2:52ก็อยู่ในระหว่าง10 ถึง 19 นาฬิกา
โอ้ยอีก 5 นาทีรถก็มาแล้วนี่ไงรถมา57
เออ
57อีก5 นาทีรถมาป้าดปังปุริเยมาก
เราก็นั่งรถ10 นาทีถึงบ้านเรา
โอเค number one
10 นาทีก็ไม่ต้องซื้อตั๋ว
เอามาตั๋วอะไรนั่งรถสี่ฉันมีตั๋วเดือนมันเสาร์น่ะ
เอาวันเสาร์อ๋อใช่ใช่ใช่
โอ้ยไม่รู้เรื่องโง่ โอเคนะคะจบคลิปสำหรับวันนี้ ต้องลาไปก่อนนะคะ
ไม่ขอบคุณแขกเหรอคะ
ค่ะขอบคุณแขกรับเชิญนะคะคุณนาตา
ในความยินดีค่ะ
โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันจะพาไปดูผู้ต่อ
จะไปดูผู้ต่อนะคะโอเค เลิศ <laughs>